เอริก เอริก อยากได้พัดลมไหมครับ
อยากได้ครับ
เราซื้อเอาไปเซอร์ไพรส์ปากๆกันดีไหม Circulator <laughs> ดูผมเอริก
入れたらかすえかん。
I love Japanese
<laughs>
วันนี้เราจะมาแนะนำไอเทมหน้าร้อนของญี่ปุ่นนะคะ ที่น่าสนใจกันนะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลย ไอเทมแรกที่แนะนำนะคะ นั่นก็คือ นี่นะคะ อันนี้นะคะ เป็นฟูกที่แบบว่าเย็นนะคะ เย็นสบายเวลานอนแล้วรู้สึกเย็นนะคะ ไม่ใช่เจลนะคะ
これすごいか。
すごいでしょ
エリ君持ってよ。
นอกเหนือจากนี้นะคะ ปั่นในเครื่องก็ได้ เนี่ยเขาบอกให้ลองแตะดูนะคะ นี่ เย็นเย็นโอ้โหเย็นนะคะ เอริก เอริกมาลองจับดูแล้ว อ้าวไปถืออะไรมา วางวางซัดจะมีแต่ลองจับดูสิเย็นไหมเย็นไหม
เย็น
เย็นไหมคะ
เย็นครับ
มีหลายลายหลายขนาดเลยนะคะ ยิ่งขนาดใหญ่ก็จะราคาแพงขึ้นนะคะ แต่ว่าชอบมากเพราะว่าเอริกชอบเหงื่อออกเวลานอนเนี่ยเวลาใช้อันนี้มันก็จะนิ่มแล้วก็สบายนะคะ ไอเทมต่อไปนะคะ นั่นก็คือจะจ้างอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นผ้าเปียกนะคะ เวลาร้อนเนี่ยเช็ดเย็นมากเลยนะ มันมีแบบว่าเย็นธรรมดากับเย็นสุดๆ อันนี้แบบเย็นมากเหมือนน้ำแข็งเลยเอาละค่ะ ลองซื้อมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะเย็นขนาดไหนนะคะ โอ้โห ดึงออกมาเลยครับ ดึงออกมาข้างในเป็นอย่างนี้นะคะ ปึ๊บอ่า ข้างในเป็นยังไง เป็นอย่างนี้ เปิด open ตรงนี้ ปึ๊บ ออกมาชิ้นหนึ่ง เย็นไหมคะ
เย็น
อ๋อเสียใจ
เย็น
เย็นไหมเย็นไหม
คุณแม่ด้วย
คุณแม่ด้วย โอเค เอามาดู corner นี้กันดีกว่านะคะ corner นี้นะคะ เป็นสเปรย์ฉีดเสื้อให้เย็นนะคะ เนี่ย มีหลายแบรนด์มากเลยนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ นี่น่าสนใจมากเลยนะคะ เป็นหน้ากากใส่แล้วเย็นติดลบสององศาค่ะ โอ้โห อันนี้เป็นแบบใช้แล้วทิ้งนะคะ ครั้งเดียวนะคะแล้วหลายๆคนมีปัญหาใส่มาสแล้วก็แบบร้อนหายใจไม่ออกนะคะ อันนี้ใส่นี้ก็จะสบายเลยเนาะ อันนี้เป็นสินค้าของญี่ปุ่นนะคะ ในกล่องมีสามชิ้นนะคะ หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ อันนี้เป็นแบบเย็นนะคะ เนี่ยพอจับข้างในรู้สึกเย็นเลย อันนี้เป็นแบบใช้ซ้ำนะคะ ใช้แล้วก็ซักได้นะคะ มีทั้งหมดสองชิ้นอยู่ในอันเดียวกันนะคะ อีกอันนึงนะคะ ถุงใส่น้ำแข็งนะคะ เวลาร้อนๆเนี่ยใส่น้ำแข็งไปในถุงนี้มันก็จะพองใช่ไหมแล้วก็มาแปะบนหน้าผากนะคะ บนหัว หรือจะเป็นแบบอย่างนี้ก็ได้นะ เป็นแบบสเปรย์ใส่น้ำแข็งแล้วฉีดสเปรย์เย็นๆนะคะ ไอเทมต่อไปที่ขาดไม่ได้นะคะ เมื่อพูดถึงไอเทมหน้าร้อนนะคะ นั่นก็คือพัดลมนี่เองค่ะ
おはようございます。
จริงๆเห็นอย่างนี้นะคะ ที่บ้านมายังไม่มีพัดลมสักตัวเลยค่ะ เพราะว่าเล็กบอกว่าไม่มีที่วางแล้วก็เสียงดังนะคะ เล็กเป็นคนที่sensitive เรื่องการนอนมาก แต่ว่าเมื่อกี้เจอพัดลมที่น่าสนใจมากเลย หรือเราจะแอบซื้อกลับไปเซอร์ไพรส์อเล็กดีเอริกเอริกอยากได้พัดลมไหมครับ
ครับ อยากได้ครับ
เราซื้อเอาไปเซอร์ไพรส์ปากๆกันดีไหมเอริกเลือกเลยเอาอันไหนอันไหนอันเล็กๆ คุณแม่ชอบอันเล็กๆนะคะเอาอันเล็กๆ แล้วก็เสียงเบาๆนะเอริกนะ อันไหนครับ อันไหนครับโอ้ยรุ่นนี้ก็น่าสนใจ อันนี้ดูแบบเล็กแล้วเบาด้วยเนาะ ยี่ห้อ iris ohayama เอริกดอคอเรโอ้โห เล่นใหญ่เลยนะฝรั่งปรับขึ้นปรับลงได้ด้วย มาแล้วเอริกคุณแม่ซื้อมา สรุปแล้วเนี่ยเลือกกันที่เอริกชี้เนี่ยอันนี้นะคะ พัดลมของ iris ohayama ซึ่งเป็นพัดลมแบรนด์ของญี่ปุ่นนะคะจัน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 โอ้โอ้โอ้ วางนี่โอ้
สวัสดี
นั่งลงนั่งลงนั่งลง อันนี้นะคะอ๋อโหเอริกเท่ไหม
เทค่ะ
อันนี้นะคะรูปทรงมันเท่มากเลยนะคะ เป็นสีดำนะคะ ก็มีทั้งสีขาวกับสีดำนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เราเลือกสีดำนะคะ
โอ้โห
อย่างที่บอกไปนะคะ คือบ้านเราไม่มีพัดลมมาก่อนเลย ตอนแรกเนี่ยก็คือตื้ออเล็กให้ซื้อพัดลมมากอเล็กก็บอกว่าไม่เอาพัดลมเนี่ยมันเกะกะแล้วก็เสียงดังบ้านญี่ปุ่นมันแคบ ถ้าร้อนก็เปิดแอร์เอา แต่ก็นะอย่างว่าเราชินกับพัดลมมากกว่า เราอยากจะแบบบางทีไม่อยากเปิดแอร์ทั้งวันเราก็อยากได้พัดลมนะคะ ก็เลยซื้อตัวนี้มาเพราะมันเล็กเนี่ยเห็นไหมแล้วลมมันก็แรงด้วยอ่ะ
Папа, смотри! Папа, смотри!
О,
โอ้ มาแล้ว
что это такое?
<laughs> อเล็ก
А?
I bought I bought
Wow, what is that?
new one. This is like a
А?
circulator. <laughs> ดูผมเอริก
А? Эрик, Эрик, что это такое?
ชอบกับอะไร
<laughs> นี่อเล็ก
สบาย อื
So you approve, right?
ม
Approve?
Okay, okay, okay. Why did you buy it?
Well, because we don't have any fan here and this is like meh, very light and very small.
Oh, yeah, very compact.
ใช่ป่ะ You can put on your desk.
Mm. Mm.
เอาไปไว้โต๊ะทำงานอเล็กได้ด้วย เอริกชอบไหมครับเนี่ย
ชอบ
It's pretty cool.
This is Japanese brand.
Mm. Oh, you can put it on top.
Go.
Wow, this.
ใช่อ๋อ หมุนข้างบนได้ด้วยนี่เห็นไหม อันนี้นะคะเล็กกระทัดรัดนะคะ สามารถปรับลมได้สามระดับเลยนะ แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้หกสิบห้าองศาด้วย อันนี้อเล็กเปิดแบบล่างสุดเลยนะคะ อะไรส่งพ่อลูก อันนี้หมุนได้ด้วยนะดูสิ มันหมุนเองเอริกเห็นไหมมันหมุนเอง คุณแม่ก็ตอนแรกนึกว่าเอริกไปหมุน แต่มันหมุนเองด้วยครับเอริก
อันนี้คุณ
เอริกมันหมุนเองด้วยอ่ะ ค่ะทีนี้เรามาดูประโยชน์ของเจ้าพัดลมตัวนี้กันบ้างนะคะ ประโยชน์ข้อแรกก็คือมันช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพของเครื่องปรับอากาศค่ะ เพราะว่าเวลาที่อากาศร้อนใช่ไหมคะ แล้วเราเข้ามาในห้องเนี่ย ถ้าเราเปิดพัดลมช่วยมันก็จะทำให้ห้องเย็นเร็วขึ้น แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องเปิดแอร์ในอุณหภูมิที่ต่ำค่ะ ประโยชน์ข้อที่สองนะคะ ก็คือให้ลมที่ตรงและแรงนะคะ อย่างที่ญี่ปุ่นเนี่ยบางทีเนี่ยไม้ต้องซักผ้านะเราไม่มีที่ตากข้างนอกก็ตากข้างในบ้านค่ะเนื่องจากวันนี้ฝนตกนะคะ แล้วก็เราซักผ้า แล้วก็อยากจะให้ผ้าที่มันแห้งเร็วขึ้น เราจะลองใช้พัดลมอันนี้นะคะ เป่าดูนะคะ เขาบอกว่ามันจะช่วยทำให้ผ้าแห้งเร็วขึ้น ซึ่งต่างจากพัดลมตัวอื่นนะคะ พัดลมตัวนี้เนี่ยมันจะเป่าตรงๆได้เลยไอ้ดิลองเปิดซิเปิดดูครับ โอ้โห ดูดูคุยแรงมากดูดิ เนี่ยเปิดพัดลมตรงนี้
Mm.
ลมมันไปถึงนู่นเลยอะดูสิ เห็นไหม แรงเนาะ ลมมันตรงไปถึง
อ๋อ
ผ้าเลยเห็นไหม ผ้าปลิวเลยอะซึ่งพัดลมปกติมันจะไม่เป็นแบบลมบอกตรงอะ
ใช่
ผ้าเนี่ยปลิวเลยเห็นปะ
เออชิว
เอาเอริกไปบังอ่ะ <laughs> เอริกบังลมอ่ะเอริกบังลมเนี่ยปลิวเลยเอริกไปบังเขาอีกมานี่มานี่ตรงนี้ เอริกดูนี่ดูเห็นไหมเสื้อเอริกปลิวเลยเห็นไหมคะ ดูดิไม่ได้แตะอะไรเลยนะคะปลิว
I love you.
เอริกอยากดูปลิวเหรอครับอ่ะ <laughs> ถึงแม้วันฝนตกนะคะเราก็ซักผ้าแล้วก็ตากในห้องได้นะคะโดยเปิดพัดลมตัวนี้ก็จะทำให้แห้งเร็วขึ้นนะคะสรุปแล้วถูกใจมากเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากซื้อพัดลมนะคะแบบนี้นะคะของ iris ohayama นะคะก็สามารถติดตามได้ทางช่องทางด้านล่างนี้นะคะสวัสดีว่าเอริก
またね。
มาตาเน่
またね。
อ่อนปะป่าสุดๆเลยเอริก
อันนี้สักระ
ซากุระ
これ開ける。
อาริกาโต優しいねโอ้ให้ดอกซากุระที่ร่วงลงพื้นให้แม่ดอกซากุระสีอะไรคะ
สีชมพู